เข้า
ไข่
ใจ
ใส่เข้าเก็บใส่เข้า
ใจ
อืม
ใจ
<laughs>
ใจ ใจ อะ ใจ ใจ
เขาเรียกอะไรครับ
ใจ
กระพวน นับสิกี่ลูกสอง
One
one two
ปู ดี
four five
ดู
สีอะไร มีสีอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้าง
สีอะไรบ้าง
เด็ก
Red
Red
ใน
นับด้วยนับด้วย one one เร็ว one
ดูดู
two
ดู ดู
ถั่ว
ถั่ว
ดู ดู ดู
ไม่ใช่ถั่ว
ดู
Two one
ดู
two ถั่วถั่ว
ถั่ว <laughs> ยังติดใจถั่วอีกเหรอ ถั่วไม่มีเสียง บัน สีอะไร
ดู โย โย
Yellow
Yellow
Yellow โอเค นี่อะไร
เด็ก
Red
Red Red โอเค ไหน green green เอา green มาสิ ไหน green อยู่ไหนไปเอา green มาสิ ไหน green
กิน
กิน
เก่ง เก่งมากๆเลย ไหนดูสิ นี่สีอะไรอ่ะ
ปิงปิง
Pink โอเค Pink pink โอเค
Pink
เก่ง อุ้ย
มีกี่ลูกนับก่อน
One นับสิ นับทีละลูกสิลูก One
โย
two three four five six seven eight 9 10 ไหนดูดิโอ้มีตั้งหลายลูกเนี่ย ไหน ไหนเจ้าคุณมีเพื่อนที่โรงเรียนกี่คนบอกคุณย่าดิ
4 4
ไหนบอกเพื่อนดิ เพื่อนที่โรงเรียนมีกี่คนบอกคุณย่าดิ เร็ว
นับด้วยสิครับ นับด้วย โอ้ วันนี้เจอย่ายังไม่ได้หวัดดีเลย
เออ สวัสดียังครับเจ้าคุณสวัสดีคุณย่ายัง
หวัดดียัง หวัดดียัง
เจ้าคุณสวัสดีคุณย่ายังลูก
เด็กดีต้องหวัดดีก่อนไม่สนละตอนนี้
เล่นเลย
สนใจเล่นอย่างเดียว
ไม่ยอมถอดหน้ากากเลยตั้งแต่ไปโรงเรียน ครูสอนดีจริงๆเลยเชื่อฟังมาก
เนี่ยเด็กมันเชื่อครู ขนาดใส่หน้ากากยังติดอ่ะอย่างว่านะมันถอดตอนกินตอนอะไรอะ ถ้าเผื่อเราให้เขา กินไอ้นั่นมันก็จะมี